โอ้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้บ่ถืกพี่น้อง นี่กองนี่เละอยู่ไส แต่ว่าตัวนี้หัวปักลงไป
เอาแล้ว
โอ้ กำลังมาสิเมือพี่น้อง จับเสือกดึงเบิ่ง ว่าแล้วมันตึงๆ ครับผม โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมช่องเบญจลักษ์ฮันเตอร์นะครับ พ้อกันกลางดงผักตบพี่น้อง ตามล่าหาปลาไหลใหญ่ สิมีความหมานบ่มื้อนี้ บ่ได้ใส่ในฮูนะครับ ใส่ในป่าผักตบเลย เบ็ดมาประมาณเกือบๆ 30 อยู่ดอกครับ ให้พรานกล้องลุยก่อน ลุ้นนำกันนะครับเด้อ เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อหมู เนื้อหมูพี่น้อง เนื้อหมู ไม่มีติดมัน ไม่มีอะไรทั้งนั้น เนื้อหมูล้วนๆ นะครับ ใส่ถิ่มไว้จังสิมายาม สิมีความหมานบ่นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมคลิปของเบญจลักษ์ฮันเตอร์ทุกคนนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นการดักหนูหรือการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องลุยหาเอียนเบิ่งสิมีความหมานบ่ครับผม ใส่ให้ถึงขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อ สูตรการใส่เอียนนี่บ่มีตายตัวดอกพี่น้อง ใส่แบบใดมันถืกก็ใส่แบบนั้นแหละ ถิ่มลงให้มันถึงขี้ดินเป็นใส่ได้ครับ เรียบร้อยหนึ่งหลัง ไปหลังต่อไปครับผม ไปหลังต่อไป อันมุมๆ นั่นบ่ได้นะ มันตู้ เบิ่งหลังต่อไปครับผม สำหรับคลิปช่องเบญจลักษ์ฮันเตอร์นี่ครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละครับผม เพราะว่าการหาอยู่หากินแต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะครับเนาะ เบิ่งให้มีความสุขสำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางอื่นทางไกลนะครับ คิดฮอดบ้านเฮาก็เบิ่งนำคลิปนี่ก็พอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องหายคิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ ฮกขนาดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิใส่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ สิใส่ไปเรื่อยๆ แล้วคลิปมันสิยาวจนเกินไปครับ เดี๋ยวจังมาพ้อกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผม ประมาณ 30 หลัง โอ้ย เอาซะเบิดเหื่อเบิดแฮงเลยครับ ย่างกลับมาเบิ่งหลังสิใส่ทีแรกหมู่พี่น้อง เทื่อมันตับ ไหนใส่ที่แรกหมู่ที่ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นแหละ
ดึงอยู่
โอ้ ไป ดึงอยู่ครับ มีดึง มีดึงพี่น้อง มีดึง
ปลาคือเอี่ยน
เป็นปลาหรือเอี่ยนเนาะ โอ้ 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 เบิ่ง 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 เอาขึ้นมาเบิ่ง เบิ่ง มีโต มีแต้มบ่ โอ้ สายดึงเข่งตึงเลยพี่น้อง
ใช่ละ
ใช่ละ
หล่อน
โอ้ย
เนี่ย
บ่อยู่ ในรถ บ่อยู่ บ่อยู่
เนี่ยอยู่รถมีอยู่
เดี๋ยวมึงเหยื่อก่อน โอ้ย ขอบ่ดีบ่ คือหล่น
เมื่อวานนี่ พูดนี้รถนี่นะ โอ้ ตาย จีบบ่ ได้บ่ โอ้ ได้บ่ เอาเลย
เอาตอนน้อยๆ ตอนน้อยๆ มันล้มปากปั๊บเลย บ่มีตัวพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหลังนี่เบิ่ง หลังนี่ก็มีดึงเด้อพี่น้อง มีดึงคือกัน
ถืกบ่
มีตัวบ่เท่านั้นแหละ หกขนาดพี่น้อง โอ้ ยางเบิดเหื่อเบิดแฮงเลย
หลังนี้ดึง
โอ้ ไปไกลอยู่ครับหลังนี้ อยู่บ่
คอบ่
สู้บ่ เอามาเบิ่งเบิ่ง มีตัวมีแต้มบ่ ซุ่มเสียงแต่มันหลุดพี่น้อง มันหกขนาด
ใช่ อ้าว ใช่ระเบิด
เอาลากขึ้นมาเบิ่งเลย
ใช่
เห็นบ่ระเบิด
เห็น หลุดอีก
สายสั่นโพดบ่วะ
จังหวะ
ดึงเป้าแล้วมันตึงแล้วมันก็ปล่อยเนาะ โอ้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง มาแต้มหนึ่งแล้ว เอาหมาน นี่ โอ้ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ส่ำหน่วยบักคูนนี่ครับ เอา ถือว่าหมานนะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปยามหม่องใส่ไว้ในฮูพี่น้อง ว่าสิมีแต้มเติมกันบ่นะครับ จังสิลบมายามอยู่ในป่านี่อีก โอ้ย หกขนาดพี่น้อง ดู ใส่ไว้ 30 หลังครับผม มาเบิ่งหมายที่ใส่ไว้ในฮู ในสานี่ครับพี่น้อง สาน้อยๆนี่ ฮูเอี่ยนสี่ห้าฮูครับ แต่ฮูบ่ใหญ่ดอก แดดขนาดพี่น้อง โอ้ย กินน้ำดูๆเด้อ ผู้ใดย่างตากแดด ไปเบิ่งพี่น้อง สิหมานเพิ่มบ่ สิได้เติมบ่ <laughs> มดแดงก็หลาย นี่ครับ ทางน้อยๆ นี่ครับ ตอนใส่บ่ได้ใส่พี่น้องเบิ่งครับ มดแดงหลาย ฟ้าวใส่ฟ้าวไป <laughs> โอ้ อึบ มา มีลุ้นบ่ มีลุ้นบ่ ซื่อๆ อยู่ แต่ว่าตัวนั้นดึงครับผม ตัวนี้บ่ถืกพี่น้อง นี่กองนี่เละอยู่ไส แต่ว่าตัวนี้หัวปักลงไป สิตับอยู่บ่จักเด้อ ให้พรานกล้องดึง เนาะ หัวปักลงไป ขึ้นเทิง
ใส่ล่ะ
ขึ้นเทิง
อยากหาใหม่ก่อน
ดึงย้อนสอนไปไว้เลย บัวออกไปเลย
หาใหม่ก่อน มันบ่ขึ้นได้ ขึ้นยากอยู่เด้ ตัวแย่
โอ้ย หูใหญ่แนมไปคือเสือกล้องอีหลี มดแดงหลายพี่น้อง โอ้
ใส่ละ ขึ้นมาแล้ว
โจกครับ ผลสุดท้ายได้โจก สู้บ่
มันคือบ่สูงเหรอ
ก็หางใหม่แล้วบ่ ดึงไปก็หางใหม่
ใช่ละ ถือเสือก ใส่ละ คือมีจิหลี ฮะ
ตายแล้วบ่
บ่ตายเด้ บ่ตาย
ห้ามเสือกครับ ห้ามเสือกเขา ดึงออกเลย ดึงสวนไปทางน้ำ
มันบ่
เรียกหางมัน เฮ้ย หางออกมาแล้วนี่
โอ้ย
เฮ้ย เห็นหางแล้วพี่น้อง นั่นนั่นนั่น
ขึ้นมา ขึ้นมา
นั่นน่ะ โอ้ย บักนี่
ใช่ละ มันคือคนละโตเด้นี่
โอ้ย จับมาไปซะนะ
หึ
คนละตัวบ่
เออ
โอ้ย
เห็นไหม
แนวไหน
มันสมดึงไปหนึ่งตรง โอ้ พี่เสือ
คนละตัวจังได๋ครับ คนละตัวมันก็หนีอยู่ตัว เอ้ย พี่น้องเอ้ย บักใหญ่ครับผม โอ้โห มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ครับผม โอ้ย
ไหนมันสิจะตัดสิมัน
ดึงเลยบ่ขาด
มันบ่ออกหูเก่ามันติล่ะ
นะ ดึงเสือกขึ้นมาเลย โจกขี้ดินดึงขึ้นมาเลย
เขามุนเบิดล่ะ
ยังครับ ค่าหางใหม่บ่
นี่นะ
ตัด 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 ตัดหมองโขก
โอ้ย ล้อมอ้อมเลยบาด อาจจะขอกันตายแล้วมึง
นั่นแหละ โอ้ แบบนี้เลยพี่น้อง 6-7 ขีดได้อยู่ครับนี่ เอาใหม่มาเนี่ย <laughs> ใส่เยอะเลยทิ้งใหม่
ว้าว
หมานพี่น้องหมาน
สองหลังแล้ว
สุดยอด สุดยอด สองแต้มครับ สองแต้ม โอ้ แบบนี้แต้มใหญ่ครับผม แต้มต้มเป็ด <laughs> ตัวแรกใส่ผัดเผ็ดกระดูกกรอบครับ โอ้ แถวนี้เสือกกองอีหลีอยู่ แต่ว่ามีดึงอยู่ครับนี่ มีดึงอยู่ มีดึงอยู่ แต่ว่าบักฮูใหญ่นี่เป็นคือ ฮะ กระตุกเบิ่งอีก บ่ถือ มากระตุกเบิ่งให้มันเสือกสิเข่งๆ อยู่
บ่เข่งเด้ นี่สู้นะ
บ่ถือบ่
คือบ่กินล่ะ นี่ว่าฮูมันกินเอียนมันจังสิมันกินยาก
ฮูใหญ่แต่ได้เอียนตัวนี้
มีไข่มัน
โอ้ ได้แต้มเดียวนี่บ่ เสือกมันกองคือเก่า
เอาเลย
เนี่ยอะไร
มันคือบ่ถือเบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ
เบิดอะไร นี่หยังวะ แม่ใหม่บาด
เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ ฝูงใหญ่ โอ้ย
โอ้ พอมันสิปล่อยเบิ่ง
เออ พอได้ปล่อย ไปพี่น้อง จับมาลุ้นนำกัน รอบยามพุ้นละ หม่องใส่ 30 หลังน่ะ หิวข้าวแล้ว ไปหาอาหารกันนะครับ พอดีแหละ สองแต้มนะ
เอาแล้ว
โอ้ กำลังมาสิเมือพี่น้อง จับเสือกดึงเบิ่ง ว่าแล้วมันตึงๆ ครับผม โอ้ บักยักษ์ใหญ่ครับผม
ตัวนี้ก็ออกบาดเนี่ย
ใส่โล่ด้วยครับ โอ้โห
เอาถือไปนี่
สุดยอดครับ โอ้ โอ้ ใหญ่ยาวตลาดพี่น้อง
บ่เข้าเลย
บ่เข้า โอ้โห เอาเสือกมา เอาเสือกมา เดี๋ยวมาพันล้อมอ้อม เอาเสือกมาไว้ข้างนอก มาพันล้อมอ้อม โอ้ นี่นะแม่จังเอิ้นว่าเอียนครับผม โอ้โห เหลือลังนั่นก็สิรุ่นนี้พี่น้อง ไป ต่อนี่ไปแท้ครับ ฮูหลายครับผม นี่ก็ฮูเอียน ถ้าจกบ่ได้มันแล่นครับพี่น้อง นี่ก็ฮูเอียน โอ้ ฮูหลายครับนี่ เดี๋ยวลบมาจัดการมันครับ หิวข้าว ไปกันครับผม สรุปผลงานครับพี่น้องผม โอ้ย ยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งครับ น้องนั้นก็ตัวน้อย ลั่น ลดลั่นกันลงไปนะครับผม สำหรับการยามรอบแรกครับ ได้มาสามแต้ม มีบักใหญ่ตัวหนึ่งครับผม โลได้อยู่ครับตัวนี้ ใหญ่อีหลีครับ โอ้โห สำหรับอีก 30 หลังที่ใส่อยู่ในป่าผักตบ จั่งพบพ้อกันสำหรับ EP 2 นะพี่น้องเนาะ คลิปสิได้บ่ยาวจนเกินไปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยครับเด้อ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ